เดี๋ยวก่อนนี่แค่ทีเซอร์ MV จะมาปั่นสแปมอะไรกันตอนนี้หมูสู สวัสดีคนไทยและพี่น้อง AEC ที่มีหัวใจ blackpink ทุกคนครับ ผมนาย ARAI CHANAL ช่องอัปเดตข่าวสารที่มีทั้งสาระและไร้สาระอิมเละเคขะปะปนกันไปพันนะ <laughs> เป็นไปตามคาดครับตามที่สื่อรายงานไปครับว่าเพลงใหม่ของ blackpink นั้นอย่าง ice cream มีมิวสิกวิดีโออย่างแน่นอน และ YG Entertainment นั้นก็ออกมาปล่อยทีเซอร์วิดีโอเพลง ice cream แล้วเรียบร้อย โดยเมื่อวันที่ 27 สิงหาคม 2020 ทีเซอร์มิวสิกวิดีโอเพลง ice cream ความยาวประมาณ 17 วินาที ได้ถูกปล่อยออกมาแล้วผ่านทาง YouTube และตาม Official Account ของ YG Entertainment โดยในภาพโปสเตอร์นะครับต้องบอกกับคุณผู้ชมที่เพิ่งตาม blackpink นะครับคุณผู้ชมครับว่าปกติแล้วเสื้อผ้าหน้าผมในโปสเตอร์ทีเซอร์ที่เราเห็นกัน แต่ละเพลงที่คัมแบ็กของ blackpink นั้นก็จะไม่เหมือนใน MV เลย อันนี้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน อาจจะเพราะว่าสปอนเซอร์เสื้อผ้าและเครื่องประดับนั้นเยอะมากและไม่มีช่วงจังหวะที่จะนำไปใช้ใน MV หรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจ ฉะนั้นเวลาที่เพลงออกมาแต่ละเพลงแต่ละคัมแบ็กก็รู้ว่าจะโดนแกล้งในเรื่องโปสเตอร์ทีเซอร์อยู่ แต่ก็พร้อมให้แกล้งตลอดพูดแล้วก็อยากสิฮ้องไห้ <laughs> แล้วมาต่อกันที่ทีเซอร์ MV เพลง ice cream กันต่อดีกว่าครับ ทีเซอร์นี้นะครับ สาวๆ ทั้ง 4 คน ทั้งจีซู เจนนี่ โรเซ่ แล้วก็ลิซ่า มีความสดและกวนมากและดูเป็นกลุ่มลูกมหาเศรษฐีที่หนีพ่อแม่ไปเที่ยวในช่วงซัมเมอร์จริงๆ เลยแหละครับคุณผู้ชม <laughs> การแสดงสีหน้ากวนๆนะครับแลดูเป็นเอกลักษณ์ของพวกเธอเลย โดยแต่ละคนนั้นก็จะมีความกวนกวนไม่เท่ากัน หนักหน่อยก็จะเป็นลิซ่า ลิซ่าคนชอบกวน คนชอบแกล้ง คำนี้ไม่ได้มาเพราะโชคช่วยแต่อย่างใดเด้ <laughs> ความกวนรองลงมาครับนั่นก็คือจีซูครับ ถึงแม้ว่าหน้าเธอจะหวานแต่เวลาที่เธอกวนขึ้นมาเนี่ยก็จี๊ดดีเหมือนกัน ส่วนโรเซ่กับพักชยองเธอก็คนเดียวกันหรือเปล่า <laughs> โรเซ่และเจนนี่คิมครับ เธอสองคนนี้นะครับจะเป็นอีกสไตล์หนึ่ง เธออาจจะไม่ได้อยู่ในโหมดกวนมากมายก่ายกองแบบลิซ่าและจีซูแต่อาจจะอยู่ในโหมดที่กวนอ่อนๆกระมัง เอาเป็นว่าดีทุกคนแล้วกันนะฮะ <laughs> มาต่อที่เซเลน่าโกเมสครับ เป็นอย่างที่คาดคิดไว้ว่าเซเลน่าโกเมสนั้นคือพนักงานขาย ice cream จากบริษัทปังปุริเย่ปุริยังจำกัดมหาชน <laughs> ทีเซอร์เปิดมานะครับเหมือนไม่ได้มาขายไอติม นี่ถ้าไม่ได้บอกว่าอยู่บนรถไอติม คิดว่าเธอแต่งคอสเพลย์ทหารเรือซะอีก สไตล์เธอมันชัดมากจริงๆ ขับรถมาเลิศๆสวยๆ ใครกินได้ก็กิน กินไม่ได้ก็ทิ้งไปทำนองนั้นเลย <laughs> และในทีเซอร์ MV เพลง ice cream นี้นะครับมีท่อน signature มาด้วย จากที่ฟังดูนั่นก็คือเสียงของเจนนี่ครับ
Ice cream.
เสียงนี้น่าจะผ่านโปรแกรม auto-tune มาแล้วนะครับ เหมือนเพลงต้องการที่จะสื่ออารมณ์แบบกวนๆเย้ายวนเย้ายวนเซ็กซี่เซ็กซี่ประมาณนั้น เพราะว่าดูแล้วคงไม่ใช่เพลงอกหักอย่างแน่นอน แต่ถ้าใช่ก็เงิบหมดยกปัตตภี <laughs> ทีเซอร์ MV เพลงกับโปสเตอร์นะครับ เอาจริงๆ มันก็สอดคล้องกันกับทุกชุดเลย แต่ทว่าชุดสุดท้ายเนี่ย ที่เป็นแบบ Day 1 ที่ปล่อยออกมาเมื่อช่วงเช้าของวันที่ 27 สิงหาคม 2020 ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ หรือภาพชุดที่คุณผู้ชมเห็นอยู่บนหน้าจอในขณะนี้นั่นแหละครับ ภาพนี้นะครับจะแบ่งทั้งหมดเป็น 2 ส่วน 4 อารมณ์ แยกออกกันได้แบบชัดเจนมากจริงๆโรเซ่นี่ผมว่าเธอมาในแนวเชื้อเชิญเลย ทั้งโปสเตอร์ Day 3 แล้วก็โปสเตอร์ Day 1 มาเหมือนกันเลย คือเย้ายวนแบบเต็ม10แต่ว่าอยู่ในโหมดของผู้หญิงวัยใส ส่วนของเจนนี่นะครับ ผมก็คงยังยืนยันอยู่นะครับว่าโปสเตอร์เพลงนี้ของเจนนี่นั้น เธอตีโจทย์แตกกระจุยเลยจริงๆ มีความใสในความเซ็กซี่ ส่วนจีซูเธอคือสาวที่โตที่สุดในกลุ่ม มีสร้อยคอที่เป็นมุกและแหวนเนี่ยน่าจะเป็นของคาเทีย การกัดเล็บนิดนึงของเธอเหมือนต้องการที่จะสื่ออารมณ์ว่าจะเอายังไงดีนะคุณคิดแป๊บหนึ่งคลิคลิ <laughs> ส่วนของลิซ่านะครับเธอมาเหนือมากจริงๆครับคุณผู้ชมครับโปสเตอร์นี้นะครับเหมือนว่าบุลการีนั้นต้องการให้ลิซ่าดูโดดออกไป โดดออกจากลุควัยใสๆไปเลย ถ้าหากว่าเราลองย้อนมองกลับไปดูนะครับภาพโปสเตอร์ทีเซอร์ Day 2เนี่ยอานันลิซ่ามาแบบสาวสวยใสๆสนๆที่ไปในทางจีนเต็มๆแต่พอมาเป็นภาพชุดโปสเตอร์ทีเซอร์ Day 1เนี่ยมันฉีกไปเลยฉีกกระจุยเลยจริงๆเธอมาในลุคแบบผมยาวตรงสีดำที่ทรงนี้ใช้มากในงานโฆษณาจีนของเธอทั้งเกมโบสตาร์นมจนกอลี่ฮางกัวชิงกลูก็ล้วนแล้วใช้ผมสีดำยาวและก็ตรง จะบอกว่ามันคือภาพจำที่ดีมากๆของลิซ่าตั้งแต่เปลี่ยนมาเป็นผมสีดำก็คงจะไม่ผิด ภาพทีเซอร์โปสเตอร์ Day 1เนี่ยนะครับโดยความที่เครื่องประดับนั้นมันเยอะทางเดียวที่จะไม่ให้เครื่องประดับหรือบุคคลนั้นจมไป ก็จำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนลุคเพื่อให้ทั้งสองอย่างนั้นไปด้วยกันได้อย่างสง่างาม และเลิศเลอ perfect ดังนั้นก็ต้องเปลี่ยนจากสาววัยซนสวยใส ก็ต้องปรับลุคให้โตขึ้นเพื่อให้เข้ากับเครื่องประดับที่มีอย่างสมบูรณ์แบบ และในที่สุดทั้งสองอย่างนั้นก็ไปด้วยกันได้
Bulgari.
ถ้าคุณผู้ชมสังเกตที่เสื้อคลุมที่เป็นขนแกะนั่น ผมว่าเผลอๆอาจจะเป็นของซิลีนแน่ๆ ถ้าใช่ตัวนี้ก็ราคาจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะคุณผู้ชม 650,000 บาทเท่านั้นเองโอ้ และที่คอของลิซ่านะครับมันคือสร้อยคอที่เป็นของชั้นสูงจริงๆจากบูการีแบรนด์ดังเก่าแก่จากอิตาลีโดยสร้อยเส้นนี้นะครับได้แรงบันดาลใจมาจากงูโดยส่วนของจี้นั้นเลียนแบบหัวของงูสร้อยเส้นนี้นะครับจัดอยู่ในคอลเลกชันสเปนติที่ชื่อว่าสเปนติรหัส 352752 สร้อยเส้นนี้นะครับใช้ทองคำขาวทั้งสิ้น 18 กะรัตดวงตาในส่วนของงูนั้นประดับด้วยเพชรสีมรกตส่วนหัวของงูใช้เทคนิคพิเศษที่ชื่อว่าปราเวในการวางอัญมณีปราเวคือคำฝรั่งเศสครับที่หมายถึงการจัดเรียงอัญมณีแบบแน่นๆจุกๆด้วยฝีมือช่างระดับครูผ่านกล้องจุลทรรศน์เสน่ห์ของปาเวนั่นก็คือการเรียงกันแบบลับซาบแนบชิดแนบชิดแต่สวยงามพร้อมสะกดทุกสายตาที่มองนั่นเองนอกจากส่วนหัวที่ดูฮารูฮาราและทรงคุณค่าแล้วตัวสร้อยเองนะครับก็ถูกประดับด้วยเพชรขนาดเล็กเช่นกันสเปนติรหัส 352752 นี้นะครับสนนราคารวมภาษีแล้วอยู่ที่ 39,000 ยูโรหรือราวๆ 1,430,000 บาทเท่านั้นเอง
Bulgari.
ส่วนที่คอของลิซ่านะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นทองรูปพรรณเพื่อใช้เป็นฐานยึดให้กับสเปนติ 352752 อย่างแน่นอนส่วนที่นิ้วนี้ผมลองซูมดูแล้วซูมดูอีกซูมอยู่นานเติบเลยครับคุณผู้ชมซูมเท่าไหร่ก็ไม่เห็นรายละเอียดที่แน่ชัดเลยครับเสียดายตรงนี้อยู่เหมือนกันแต่เอาเป็นว่าสมฐานะเจ้าของ brand ambassador เครื่องประดับชั้นสูงจากอิตาลีอย่างบูการีจริงๆปรบมือ และข่าวล่าสุดของล่าสุดครับได้ข่าวว่ามีการสแปมคอมเมนต์เกิดขึ้นในวิดีโอทีเซอร์เพลง ice cream ว่าเฮ้ยผมเห็นแล้วนะครับบอกเลยครับว่าหามากจริงๆผมไม่เข้าใจพวกเขาเลยนะครับว่าเขาจะสแปมไปเพื่ออะไรนี่มันแค่ทีเซอร์นะ you know okay <laughs> เอาจริงๆพรุ่งนี้เพลงใหม่ของ blackpink นะครับกำลังจะเจอกับศึกหนักรอบทิศทางเลยจริงๆแบบหนักหน่วงผมเชื่ออย่างนั้นจริงๆ <laughs> ผมเดานะครับว่าน่าจะเหมือนเพลง How You Like That อย่างแน่นอนทั้งการสแปมข้อความเพื่อตัดยอดวิวและก็การแกล้งปั่นยอดวิวเพื่อให้ AI ของ YouTube นั้นคิดว่าเป็นการปั่นวิวและก็ตัดยอดวิวส่วนนั้นทิ้งไปแต่ยังไงเสียผมก็ยังเชื่อว่าคงมีประสบการณ์กันมาบ้างยังไงก็ขอให้ใจเย็นๆกันสักนิดหนึ่งอย่าสติแตกกับสิ่งเหล่านั้นที่เข้ามากระทบนะครับคุณผู้ชมมันไม่มีบารมีไม้เกิดคนมันจะปังเพลงมันจะดังต่อให้อะไรมาฉุดก็ไม่อยู่ <laughs> <laughs> อย่างที่ทราบกันดีครับทุกคนนั้นหล่อเพลงนี้อย่างใจจดใจจ่อรวมทั้งผมเองด้วยบอกเลยว่าตอนนี้อดรนทนที่จะดู MV และฟังเพลงใหม่พรุ่งนี้ไม่ไหวแล้วจริงๆ <laughs> ขอขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง ARAI CHANAL ช่องน้อยๆแห่งนี้ด้วยนะครับและเรากลับมาเจอกันอีกทีพรุ่งนี้สำหรับวันนี้กินให้อิ่มนอนให้หลับพวกคุณคือช้างเท้าหน้าของ blackpink เลือกทำในสิ่งที่ตัวเองนั้นไม่เครียดและมีความสุขอย่าคาดหวังหรือตั้งเป้าหมายที่มันสูงเกินไปเลือกเอาที่เราไหวและดีแล้วเจอกันพรุ่งนี้สวัสดีครับ